สวัสดีนะครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับผมสหายสายบอลนะครับพื้นที่นี้นะครับผมมีแต่คนรักฟุตบอลนะครับผมสำหรับท่านใดที่เข้ามาดูคลิปนี้อยู่นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์ฝากกด Subscribe นะครับผมแล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมให้สหายสายบอลด้วยนะครับผมก็นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์บอลนะครับผมประจำวันพุธที่หกเมษายนนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่า สองพันยี่สิบสอง แล้วนั่นเองนะครับผมโดยนะครับผมลีกที่ผมจะมาวิเคราะห์ให้ทุกคนดูในวันนี้นะครับผมเป็นลีกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมเป็นลีกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมเป็นคู่ของเจ้าบ้านเป็นเบิร์นลี่ย์นะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะครับผมโดยเบิร์นลี่ย์นะครับผมอยู่อันดับที่สิบเก้าของตารางพรีเมียร์ลีกนะครับผมและเอเวอร์ตันนะครับผมอยู่อันดับที่สิบเจ็ดของตารางพรีเมียร์ลีกนะครับผมก็คืนนี้ก็นะครับผม ท้ายตารางครับผมอยู่ใต้ท้ายตารางนะครับผมมาเจอกันนะครับผมในคืนนี้ก็แข่งกันประมาณตีหนึ่งครึ่งนะครับผมกลางดึกหน่อยนะครับผมค่ะสายนอนดึกก็น่าจะไม่พลาดกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปวิเคราะห์กันเลยดีกว่านะครับผมอ่ะโดยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มกันที่ทีมเจ้าบ้านก่อนเลยนะครับผมทีมเจ้าบ้านอย่างเบิร์นลี่ย์นะครับผมโอ้โหทีมเจ้าบ้านอย่างเบิร์นลี่ย์ห้านัดที่ผ่านมาของเบิร์นลี่ย์นะครับผม แพ้สี่เสมอหนึ่งโอ้โห แพ้ไปถึงสี่เลยนะครับผมเสมอหนึ่งนะครับผมยังไม่เคยชนะให้กับทีมไหนเลยนะครับผมห้านัดที่ผ่านมานะครับผมโดยนัดที่แพ้นะครับผมแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมศูนย์ประตูต่อสองและก็แพ้กับเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมสองประตูต่อศูนย์และก็แพ้กับเชลซีนะครับผมศูนย์ประตูต่อสี่และก็แพ้กับเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมศูนย์ประตูต่อสองในนัดที่เสมอนะครับผมก็เสมอกับคริสตัลพาเลซนะครับผมหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผมยังไม่เคยแพ้กับทีมไหนเออขออภัยครับผมยังไม่เคยชนะทีมไหนเลยนะครับผมทีมเจ้าบ้านอย่างเบิร์นลี่ย์นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนทางฝั่งของทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันกันบ้างนะครับผมอือหือ ทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันนะครับผมห้านัดที่ผ่านมานะครับผมชนะ ชนะสองแพ้สามนะครับผมโอ้โหชนะสองแพ้สามนะครับผมโอ้โหถือว่าอ่าขยับนะครับผมดีขึ้นมานิดนึงกว่าทีมเจ้าบ้านอย่างเบิร์นลี่ย์นะครับผมโดยทีมอ่า ทีมเยือนนะครับผมทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันนะครับผมห้านัดที่ผ่านมาของเขาเนี่ยนัดที่แพ้นะครับผมแพ้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผมสองประตูต่อหนึ่งนะครับผมและก็แพ้กับคริสตัลพาเลซนะครับผมสี่ประตูต่อศูนย์เลยนะที่ชนะนะครับผมชนะนิวคาสเซิลนะครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยนะที่แพ้อีกนัดหนึ่งก็แพ้กับอ่าวูฟแฮมตันนะครับผมแพ้กับวูฟแฮมตันนะครับผมศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับผมและนัดที่ชนะนะครับผมอีกนัดหนึ่งก็ชนะอ่า เบอร์เรแฮมนะครับผมสองประตูต่อศูนย์นะครับผมก็นะครับผมเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้เห็นกันทั้งสองทีมกันไปเลยนะครับผมอ่ะเห็นไหมครับเบอร์ลี่นะครับผมเบอร์ลี่โอ้โห อ่าแพ้นะครับผมนะครับผมแพ้สี่เสมอหนึ่งนะครับผมเอเวอร์ตันนะครับผมแล้วก็เอเวอร์ตันนะครับผมแพ้สามชนะสองนะครับผมก็นะครับผมจบกันไปแล้วนะครับผมอ่า สำหรับการวิเคราะห์นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปให้ดูทัศนะเลยแล้วกันนะครับผมอ่ะมาดูทัศนะกันนะครับผมโดยนะครับผมทัศนะนะครับผมที่ผมจะให้ในค่ำคืนนี้นะครับผมทัศนะที่ผมจะให้ในค่ำคืนนี้เนี่ยนะครับผมผมเนี่ยให้ไปในส่วนทางฝั่งของทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันนะครับผมฟังดีๆนะครับผมทัศนะคืนนี้นะครับผมผมให้ไปในส่วนทางฝั่งของทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันนะครับผมที่จะชนะคว้าชัยคว้าแต้มในบ้านของเบิร์นลี่ย์แน่นอนนะครับผมฟันธงครับ เอเวอร์ตันชนะแน่นอนนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการวิเคราะห์คู่เด็ดคู่เดือดประจำวันนี้นะครับผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับท่านใดที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์ฝากกด Subscribe และก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมให้สหายสายบอลด้วยนะครับผมและนะครับผมสหายสายบอลนะครับผมมีเพจใน Facebook เลยด้วยนะครับผมชื่อว่าสหายสายบอล VIP นะครับผมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับผม ขอขอบคุณนะครับผมขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับผม เอ็ม เอ็ม แปดแปด Win นะครับผมเว็บอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับผมฝากถอนนะครับผมไม่มีขั้นต่ำนะครับผมถอนสูงสุดได้วันละ ห้า ล้านบาทนะครับผมฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมการเงินมั่นคงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมมีแอดมินคอยให้บริการเราอยู่ตลอดเวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผมก็นะครับผมสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิกนะครับผมพร้อมกับ ไอ ดี ไลน์ นะครับผมท่านไหนที่สนใจนะครับผมก็แอดกันไปเยอะๆเลยนะครับผมก็นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมเจอกับผมได้ใหม่นะครับผมในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Try to understand. And I just wanna see the colors and rainbows, 'cause we just wanna be in this dream forever. Just in this dream forever.